นั้นนะคะ อันนี้กำลังจะไปไปดูน้ำ อันนี้กำลังจะไปดูน้ำนะคะ โอ้โหนี่น้ำเยอะเลย น้ำเยอะเลยนะคะ ตอนนี้น้ำ กำลังไหลเข้า ไหลลงมาจากบน อ่า ที่ปากหมากไหลลงมาที่ไชยา อันนี้คนละขับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวจอดรถค่อยดูหน้าคนละ น้ำกำลัง เอ่อเต็มถนนแล้วนะคะตอนนี้กำลัง ล้นตลิ่ง มันเป็นคนอีสานเว้าเนี่ยเว้าไทยกับลิ้นแข็ง
บ่แม่น <laughs> คุณน่ะปลากระโดดหลายหลายขนาดเลยโอ้
น้ำ
ยอืม
น้ำท่วมนะคะ
คุณน่ะโอ้ยหล่นล่นเข้าบ้านแล้วแม่คุณน่ะโอ้ยรถโอ้ยไปได้บ่ล่ะโน่น
เนี่ยมันมันล้นตลิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งให้รถมาก่อน
อืมไปบ่ได้แล้ว
โอ้ยตรงนู้นน้ำน้ำน้ำมัน น้ำมันเชี่ยวนะตรงนั้นน่ะนะ
อืม อืม
น้ำมันเชี่ยวเนี่ยน้ำมันแรง
น้ำเยอะ
ตรงนี้น้ำน้ำ ล้นตลิ่งน้ำมันล้นนะคะ
อืม
เว้าไทยบ่ชัดขอเว้าลาวสักหน่อยเนี่ย
น้ำมันล้นมันสิไปได้บ่ล่ะโนดไปได้บ่
น้ำล้นอุ้ย ไปได้เขาเจ้ายังมาได้เนาะเมื่อกี้นี่คุณดู
ไปได้เนาะ
เนี่ยที่อำเภอไชยานะคะ
อืมน้ำท่วมอืม
อ่า คลองนี้เขาเรียกคลองภูจำหลักปลาบ่อนี้เยอะเยอะสงสัยออกมากับน้ำหมดเลย
เหรอ
เนี่ยเออ เนี่ย
โอ้โฮสุดยอดเลย
เนี่ยเห็นไหม
น้ำท่วมโอ๊ยอือฮึ
เนี่ย
อืม
นี่ค่ะ นี่ค่ะ ดูด้วยนะมีปลาก็ลงจับเลยนะ
<laughs> กูย้านแต่มีปลาค่อตายล่ะ <laughs> ปลาค่อตายตายแข็งเกเรอยู่จ้ะ
อยู่ ตรงนู้นอยู่ ตรงนั้นดูสิเห็นไหม
โอ๊ยน้ำท่วมไปได้บ่ล่ะนุชมันตก
น้ำ น้ำท่วมที่ไชยานะคะไม่เป็นไรไปเลยท่วมหลังเป็ด
บ่
โอ้ยมันท่วมหลังเป็ด
โอ้โฮ
นะคะ
โอ๊ยห่าย้านน้ำท่วมบ่บ่เคยขี่รถน้ำท่วมจักเทื่อโอ๊ย
ไม่บอก
โอ๊ยน้ำท่วมคัก โอ๊ยน้ำเชี่ยว น้ำวนน้ำวน
<laughs> มันจะเป็นยังจะจอดถ้าถ้าตัวเองจอดตัวเองจะล้มทันที
น้ำน้ำวนน้ำวนน้ำวน
<laughs> นะคะ
เออ ไปฮอดไส
แต่แต่ดีนะ นี่ตรงนี้มันมันคลองมันมันมันถนนมันสูงกว่านิดนึงนะ
อืม
เขาเฮ็ดคูมันขึ้นซื่อๆถนนที่จริงถนนมันพอดีกับลำคลอง
อืมแม่น อู้พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ น้ำหลายแต่ว่า
เนี่ยตอนนี้อ่าชาวบ้านจะมาตกปลาค่ะ
มองใด นี่บ่
ลงไปอีกนิดนึงขอตก ตกลงไปอีกนิดนึง โอ้ยตรงนี้มันเยอะเลย
ไปถ่ายทุ่งนาเนาะทุ่งนาอยู่ไสวะ
อะไรนะ
ทุ่งนาบักใดน้ำท่วมไปถ่ายเขา
โดตรงนู้นน่ะ
มันบ่ไปได้บ่ล่ะนุช
ไปได้เชื่อเธอ โอ้ยจิ๊บจิ๊บเท่านี้
บ่
เออเต็งเชื่อเราจ้ะ เขาอุ้ยสุดยอดเลยค่ะน้ำมันเยอะมากมากเลยตอนนี้นะน้ำท่วมลำคลองที่ไชยาแล้วนะคะโอ้โหตรงนี้อาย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 าอายาอายาอายา
อืม โอ้ ยโอ้ ยตายตาย
อายา อายา น้ำเต็มเลยเต็มเต็มเต็มคลองเลยอ่ะ อืมน่าจะล้นลงไปนู่น บ้านบ้านเขา
น้ำท่วมเขาว่าดีฟ้าฝนแล้
คนแรง
งเขาว่าน้ำแห้งให้ฝนแล้งจะยังดีกว่า โอ้ยน้ำท่วมท้องนาเบิดโน่ทำของมาท้องนาโอ้ยตายเบิดเลยท้องนาบัดนี้
เข้าไปใน ป่า ค่ะฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็ท่วมนะคะฝั่งนี้ก็ท่วม
ท้องนาท่วมเบิดแล
ส่วน้
วน้ำท่วมอืม
ท่วม หน้าเขาเขาเจ้า
ทุ่งนาเขาตายเบิดค่ะหน้าเขายังก็ต้นบักพร้าว
นี่ที่อำเภอไชยานะคะจังหวัดสุราษฎร์ธานี
อืมตายห่าเบิดแล้ว
แต่ตอนนี้น้ำมันกำลังสิล้นตลิ่ง
อืมเขามา
แต่มันก็ล้นไม่ได้เพราะว่า อ่า นายก
นายกศักดิ์เออนายกเรานายกปีนี้เก่งอีหลีค่ะ
เทศบาลเขาเก่งนายกศักดิ์เขาเก่ง อืม
อ่าน้ำบ่ท่วมบ้านเฮาเลยเพราะว่าเราสูบน้ำตลอดคืนตลอดเว้นมันนายกเน่าค่ะปีนี้
ใช่ ใช่
นายกศักดิ์เด้อค่ะเด้อ
เขาทำเขาทำนำร่องดีมากมากเลยอ่าจอดตรงสะพานนี้
ค่ะ นายกเราเก่งขนาดเลยช่วยเหลือบ้านเฮาได้ดี
จอดตรงตรงเนี้ยจอดตรงเนี้ยจอดตรงเนี้ย
เฮาเฮาเฮาเลือกผู้นำบ่ผิดคนหรอกค่ะปีนี้
เออ ไอ้ยาเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ
อืม
เนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะจับสิจับไอ้หน้าโยนลงนี่
โอ้โอ้
โอ้ยตรงหล่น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 เลยเนาะ
อืม
เนี่ยปริมปริมแล้วนะคะถนน ปริมปริมแล้วค่ะถนนค่ะ
อืมก็สิได้ก็สิได้ของปีคือกัน
เนี่ยค่ะ เนี่ยมาจากอ่าฝั่งนี้มาจากทางทางบ้านข่อยทางห้องข่อย ที่อยู่ แล้วก็ มันไหลอันนี้กับถนนนะคะกับถนนกับกับสะพานก็อีกหน่อยเดียว เนี่ย มันมันมีสะพานแล้วค่ะ แต่ก็บ่มีปัญหาเพราะว่านายกศักดิ์เก่งนายกเทศบาลเก่ง เขาเก่งมาก เนี่ยค่ะ น้ำไม่ท่วมค่ะปีนี้น้ำไม่ท่วมเหมือนกับปีก่อนๆปีก่อนๆในตลาดไชยาท่วมหมดเลย แต่กลับมาปีนี้ไม่เป็นไรนะคะ
น้ำหลายหลายเลย
อืม
อันนี้หน้าเขาค่ะ อันนี้วัดไทยหน้าเขาเขาเจ้าค่ะอันนี้
เนี่ยค่ะ
หน้านี้หน้าของคนลูกค่ะ
คนคนเสื้อแดงนั่นกางเกงเขียวนั่นคนขับรถ
น้ำท่วมค่ะเต้ค่ะ
เมื่อกี้
นี่ค่ะยังไงเอ่ย อืม น้ำท่วมน้ำกำลังสิอันเขื่อนกำลังสิแตกค่ะแต่ว่าบ่แตกดอกนี้ก็ได้ แข็งแรงอยู่ค่ะ นี่นะคะ น้ำหลายขนาดเลยอันนี้ไปเบิ่งหน้าเขาเนาะค่ะหน้าเขาก็ หน้าเขาก็น้ำท่วมหมดแล้วค่ะ
เก็บดอกอัญชันเข้ากัน เก็บดอกอัญชันพี่จู ได้ไหม
ยังไม่ได้ตอกเที่ย
อ้าว
เดี๋ยวปัดอย่างเลย
ตอนนี้กำลังเก็บ เก็บไป อันนี้อยู่นะคะ สวยมากค่ะดอก สวยมากค่ะ
ตอนนี้ก็มาเก็บดอกไม้ดอกอัญชันค่ะ ดอกอัญชันเนี่ยเอาไปเฮ็ดขนม เฮ็ดขนมค่ะนี่ งาม
อ้าวไปไหนกันมาคะ
นี่ตัวเล็กพาตัวเล็กมาเที่ยว
ค่ะ
ตัวเล็กกันเที่ยวไปไหนกันมาคะ
ตัวเล็กน่ารักจังเลย
มาดูน้
ว้าย
ดูน้ำค่ะอืม น้ำกำลังสิท่วมแล้ว
ไอ้ยา ขอป้านุชนั่งด้วยได้ไหมคะ
ำขับรถ ถามมาถามมนุษย์ดู
ฮะ ป้านุชนั่งด้วยไหมคะ ได้ไหม
น้ำท่วมแล้ว
ยิ้มยิ้มยิ้มน้ำท่วมบ้านหนูไหมคะ
บอกให้ลูก
ยัง อ๋อ
แต่บ้านเช่าท่วมแล้ววันนี้
เอาบ้านเช่าท่วมแล้ว
บ้านเช่าท่วมแล้ว
อ๋อ
ลอยเลย ในป่าปาล์มน้องก็ท่วมแล้ว
อันนี้ นี่ค่ะ
ป่าปามน้องก็ท่วมแล้ว
ดอกอันนี้ก็เป็นขนมด้วยค่ะด้วยขนมสั้นขนม
ตลาดก็ท่วม
ขนมบัวลอยก็ได้ค่ะขนมบัวลอย
ใช่ เดี๋ยวในตลาดก็ท่วมเยอะ
บายบายบายปาล์มน้องก่อนเร็วไป
ค่ะขนมบัวลอย
บายบาย
อันนี้ดอกไม้
ดูน้ำเหรอคะ
อืมเอาไปเฮ็ด
ครับ
โอ้ยขับ
ขนมบัวลอยเนาะบัวลอย
เข้าบ้านทางนี้ไปไม่ได้
ขับฟอร์ด
ไข่
แล้ว
ด้วย โอ้ขับฟอร์ดด้วย
เห็นบ่ มันไม่เก็บไปเฮ็ดหยังนั่น
ที่กับส้มตำไง
มันแซ่บเนาะมันจะกินอยู่อืม อืมค่ะ โอ้ยพวกนี้พวกนี้มันจะท่วมบ้านไปแล้วเนี่ย ไปอยู่ใส่กันรถน้ำท่วมไปแล้วเนี่ย โอ้ยตายตายตาย
เนี่ยล้น หล่นตะลิ่งละล้นตะลิ่งแล้วค่ะ
มันมาถึงทางสายทางตำรวจแต่ที่ตำรวจ
เดี๋ยวอีกไม่จะ
น้ำท่วมท่วมเลย คนหาปลาอะไร
ไปดูตรงนี้ตรงนั้นตรงนั้น
อืม
ล้นแล้วค่ะล้นตะลิ่งแล้ว
อืม อืม อืมน้ำแห้ง
โอ้ย
ลงมาเลย
น้ำท่วม
ลงไปเลย
น้ำท่วมพะเยา
แต่ก็ยังดีไม่
หายาก
บ่อันนี้เท่าไหร่
อืม ปีนี้
ฮะ